Facebook Page Ver.Smartphone ตอนที่ สามสิบสาม สอนสร้างเทมเพลตโฆษณาบนมือถือเครื่องเดียว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการสร้างเทมเพลตโฆษณานะครับ บนโปรแกรมนะครับ Facebook Ad Manager นั่นเอง โอเค ก่อนหน้าที่จะไปรับชมวิธีการทำนะครับ สามารถกดตัว i ขวามือบนได้เลย จะมี playlist นะครับ สอน How to Pro พี ซี Series นะครับ Facebook Series จัดเต็มนะครับ Line Official Account Series นะครับ กว่า แปดสิบ ตอนนะ YouTube Series นะครับ แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายนะครับ โอเค ก็เปิดโปรแกรมได้เลยนะครับ Facebook Ad Manager นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเอง ให้เรากดเลือกเพจก่อนนะครับ ว่าเราจะยิงแอดที่เพจไหนนะครับ จากนั้นก็กดบวกได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเป็นหน้าต่างการสร้างแคมเปญนั่นเอง ซึ่งการทำเทมเพลตนี้นะครับ สามารถสร้างได้แค่เฉพาะโฆษณาที่เป็นจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์นะครับ การเข้าถึงและก็ conversion บนเว็บไซต์ สาม แบบเท่านั้นนะจ๊ะ ซึ่งผมจะทดลองในตรงนี้นะครับจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะเป็นหน้าต่างของการเลือกภาพนั่นเอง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  โอ้ย ช้า <laughs> โอเค เมื่อเข้ามาสู่หน้าต่างนี้แล้วนะครับ ให้เรานะครับ กดปุ่มนะครับ ทางด้านขวามือที่เป็นลูกศรเหมือนรูปมากกว่านะครับ ตรงขวามือตรงกลางจอนะครับ กดเข้าไปนะ ก็จะเป็นการเลือกเทมเพลตนั่นเองนะครับ ตรงนี้จดได้จดนะครับ ก็คือปัดไปว่างั้นนะ ปัดไปทางขวานิดนึงนะ แต่ถ้าปัดแรงๆก็จะเป็นโฆษณานะครับ ต้องติ๊กนิดนึงนะ ตามนี้ โอเค เมื่อเข้ามาสู่หน้าต่างแบบนี้แล้วนะครับ สังเกตด้านล่างจอนะครับ จะมีคำว่า template นะ เล็กๆนะ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมี template นะครับ ให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำอันไหนดีนะครับ เลือกดูสักอันหนึ่งนะครับ เอานี้ละกัน Java House นะครับ กดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เราสามารถ นะครับ ดูได้นะครับว่าจะ ตั้งค่า template ยังไงนะครับ กดไปที่ข้อความก็จะสามารถ เลือกได้นะครับ สี สีไหนนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ ไปลองเล่นดูนะจ๊ะ ฟอนต์ก็ได้นะครับ ปรับปรับฟอนต์นะฮะ โอเค นะครับ เราสามารถเปลี่ยนข้อความได้นะครับ trace นะ test T E S T นะครับ แล้วก็ กด กดด้านหน้าจอสักทีหนึ่งนะครับ มันก็จะรีเซ็ตนะฮะ แค่นี้เอง นะครับ ไม่ยาก ส่วนวิธีการดูตัวอย่างนะครับ ก็ด้านล่างจอนะครับ ทางซ้ายด้านล่างจะมีคำว่าภาพตัวอย่างโฆษณานะครับ กดเข้าไปก็สามารถดู Ad Review ได้นะครับ มันก็จะโชว์นะครับว่าไปโชว์ใน Facebook Story นะแบบไหนนะครับ ไอ จี Story ยังไงนะครับ ก็จะโชว์นะตามนี้เลยนะครับ หรือถ้า ไม่พอใจนะครับ เราก็สามารถ ตั้งครับรูปภาพแนวตั้งได้นะครับ กดเข้าไปนะ มันก็จะเข้าสู่การเลือกภาพนั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกดูนะครับ เช่นภาพจากม้วนฟิล์มนะ เอารูปนี้แล้วกันนะครับ ซูมได้ไหม มันค่อนข้างจะนิดหนึ่งนะ โอเค หรือจะกดซ้ายมือด้านล่างสุดนะครับ จะมี template นะครับ กดเข้าไปนะครับ จะเป็นยังไงเอ่ย คือเราสามารถเปลี่ยน template ได้นะครับ ถ้า template ตรงนี้ไม่ถูกใจนะครับ ก็กดเข้าไป เช่น เลือกอันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้แล้วกันนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้นั่นเอง ไม่ยากครับ ถ้าถูกใจเสร็จแล้วก็กด ขวามือบนสุดได้เลยนะครับ กดบันทึกไปนะครับ เท่านี้เองนะครับ เราก็จะได้ template นะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ